จอย แกปิดร้านทำไมอ่ะ
ฉันไม่มีเงินซื้อของเข้าร้านอะ
เอ้า แกไม่มีเงินขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ แกดูสิ แค่ละแวกเนี้ย มีร้านกาแฟตั้งหกเจ็ดร้าน ฉันจะไปสู้ยังไงไหวล่ะ
เออ มันก็จริงนะแก
แกพอมีฉันยืมสักแสนไหม
พอไหม
พอ
ฉันน่ะมีพอให้แกยืมไหม
โอ้ย
แกก็กู้นอกระบบสิ
โอ้ย แกไม่เห็นหรอกู้นอกระบบอะดอกเบี้ยทารุณอยู่ก็อะไรเลย ฉันไม่เอาด้วยหรอก
โอ๊ย แล้วฉันจะไปช่วยอะไรยังไงแกเนี่ย ฉันก็ช่วยแกไม่ได้หรอก
เฮ้ย ไม่มีไม่เป็นไรค่ะ จะไปหาได้ที่ไหนแล้วทีเนี้ย ลอง search ดูดีกว่า กู้เงินอนุมัติไว เฮ้ย ขึ้นมาเพียบเลย เฮ้ย อันนี้น่าสนใจ ลอง add ไลน์ไปคุยดีกว่า
สวัสดีครับ
ตอบไวด้วย สนใจจะกู้เงินค่ะ
งั้นกดดาวน์โหลดแอปทางลิงก์ได้เลยนะครับ แล้วลงทะเบียนสมัครรับเงินกู้ได้เลยนะครับ
ลองกันแอปอะไร
สมัครแล้วก็ต้องโอนมัดจำ สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดกู้ กู้ หนึ่งแสน มัดจำ หนึ่งหมื่น โอนเข้าบัญชีนี้ได้เลยนะครับ
มัดจำหนึ่งหมื่นอ่า โอนและ โอนไปแล้วค่ะ
ตอนนี้คุณได้รับอนุมัติเงินกู้จำนวนเงิน หนึ่งแสน บาทแล้วครับ สามารถโอนเข้าบัญชีได้เลยครับ
หนึ่งแสน อุ้ย มียอดเงินขึ้นมาโชว์แล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ลองกดสิ เอ้า เฮ้ย ทำไมกดไม่ได้วะเนี่ย พี่คะ ทำไมแอปมันกดอะไรไม่ได้เลย
แสดงว่าคุณทำผิดวิธี ระบบก็เลยล็อก <laughs>
เราต้องทำยังไงคะ
คุณต้องเสียค่าธรรมเนียมปลดล็อก หนึ่งหมื่น บาทครับ
เฮ้ย ต้องเสียเงินอีกหมื่นอีก โอนไปแล้ว ส่งสลิปไปแล้วด้วย
ลองดูครับ
เฮ้ย ไม่ได้อีกแล้วค่ะ มันค้างเหมือนเดิมอีกแล้ว
ในสลิปของคุณส่งมาบันทึกไว้แล้วหรือเปล่าครับ มันเป็นค่าอะไรอะครับ
เปล่าค่ะ ก็แค่โอนเงินไป
ระบบสแกนถึงไม่เจอในระบบไงครับ คุณต้องโอนค่าปลดล็อกใหม่อีก หนึ่งหมื่น บาท
เฮ้ย ต้องโอนอีกแล้วเหรอวะเนี่ย โอ๊ย อะไรวะ ไม่มีเงินแล้วค่ะ
ลองหายืมใครก่อนก็ได้ครับ เงินออกมาแล้วค่อยใช้เขาก็ได้ คุณมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าไม่งั้น คุณต้องเริ่มสมัครใหม่ <laughs>
โอ๊ย
สวัสดีจ้ะยายจอย
เออว่าแต่แกมีให้ฉันยืมสักหมื่นไหม
แล้วแกจะไปทำอะไรตั้งหมื่นหนึ่ง
ก็ฉันเนี่ยไปกู้เงินออนไลน์ไว้แสนหนึ่งแต่ว่ามันเนี่ยให้ฉันโอนมัดจำไปหนึ่งหมื่นเพื่อที่จะปลดล็อกค่าบัญชีและมันก็จะโอนให้ฉันแสนหนึ่ง
แก แกอย่าเพิ่งโอนนะ
ทำไมอ่ะ
เพื่อความชัวร์เดี๋ยวฉันถามเพื่อนฉันก่อน ตัวเองค่ะ
ขา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พอดีว่าเพื่อนเขาอะไปกู้เงินออนไลน์นอกระบบเอาไว้แต่ว่า
อ่า ครับผม เขาให้โอนเงินไปก่อนถูกไหมเป็นค่าปลดล็อกบัญชี
ใช่ค่ะแล้ว
แล้วถึงจะนำเงินมาใช้ได้
แล้วคุณตำรวจรู้ได้ไงคะ
ก็แบบนี้เขามาแจ้งความทุกวันแหละครับ มิจฉาชีพครับ พวกนี้หลอกจะให้เงินกู้ออนไลน์ เขาเขียนโปรแกรมขึ้นมาหลอกๆ แล้วเขาก็อนุมัติเงินกู้เนี่ยตามที่เราร้องขอเลย แต่ก่อนที่จะนำเงินไปใช้ได้เนี่ยเขาต้องให้เราโอนไปเป็นค่าปลดล็อก ค่าธรรมเนียมต่างๆ มากมาย
นั่นไง
สุดท้ายเนี่ยไม่มีใครได้เงินไปใช้นะครับ แถมเสียตังค์ที่โอนมาให้เขาอีกต่างหาก
แล้วฉันจะทำยังไงแล้วทีเนี้ย
ก่อนที่จะใช้บริการเงินกู้พวกนี้นะครับ ตรวจสอบให้ดีซะก่อนนะครับ ว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ได้รับอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทยหรือไม่ครับผมมีตัวตนจริง ๆ หรือไม่ และอีกอย่างหนึ่งครับ การที่เราเนี่ยเอาข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยอย่างเช่นหมายเลขบัตรประชาชนเนี่ยไปให้เขาเนี่ยอันตรายมากครับ ตรงนี้ควรเช็คให้ดีๆ ก่อนที่จะเชื่อนะครับ
ไม่เป็นไรเนาะ
ถ้าไม่ได้คุณตำรวจเนี่ยฉันเสียเยอะกว่านี้แน่เลย
สู้ๆ